ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นนะคะวันที่ 2 ก็จะมีงานดีๆด้วยค่ะ เป็นงานที่รวม Trend 5 รูปแบบมาไว้ในที่เดียวกันค่ะ ชื่องานชื่อว่า
ค่ะ
COTTO Pop Up Trend Show นะคะ ก็พร้อมที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยร่วมถอดรหัสเพื่อค้นหาว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มี Trend แบบไหน ซึ่ง COTTO เนี่ยตั้งใจจะมอบความสุขแก่คนไทยพร้อมกับคนทั่วโลก ด้วยการเนรมิตลานหน้าห้าง Central world ฝั่งเซนนะคะให้เป็นจุดนัดพบให้กับทุกคนเนี่ยเข้ามาค้นหา
ค่ะ
Trend ที่ใช่สำหรับตัวเองค่ะ ภายในงานก็มีเกมสนุกสนุกลุ้นของรางวัลสุดชิคมากมายนะคะ พิเศษสุดกับกิจกรรมในวันที่ 2 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปก็จะมี Meet and Greet กับศิลปินสุดฮอตเป้อารักษ์แล้วก็คริสหอวังค่ะ ที่จะมาเฉลย Trend ที่ใช่ของทั้งคู่ด้วย ตบท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากหนุ่มเป้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับ Trend ทั้ง 5 ที่จัดแสดงก็คือ Retreat นะคะสำหรับผู้ที่แสวงหาความสงบสุข แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ Dynamic ก็สำหรับสไตล์คนที่รักอิสระนะคะ Smart Chic ก็เป็นผู้ที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นผู้นำมองการไกล Harmonious ก็กลุ่มคนรักครอบครัว แล้วก็ Paradox ค่ะสำหรับผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่อิงตามกระแสนะคะ ใครอยากรู้ว่าตัวเองมี Trend แบบไหนก็ไปกันได้ที่งานนะคะ ประมาณวันที่ 2 ธันวาคมค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราโดโรธีเพอร์กินส์นะคะ เครื่องประดับเจมพิช by ชูชัยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ